ได้ยินเสียงกระดิ่ง นี่อ่ะเดินมาทางนี้ค่ะ เดินมาลูกเดินเดินมาเลย จะเข้าบ้านแล้วเหรอคะ ยังค่ะ ไหนแม่จ๋าอยู่ทางไหนเอ่ย เฮส จ๋าอยู่ทางไหนคะ อืมจะกระปกเนี่ยเดี๋ยว นิด เอาขาลงก่อนค่ะ เอาขาลง เอาขาลงก่อน งั้นแหละ อืม โอเค แล้วก็ลง จ้า ขาลง ใช้หมวกเฉยใช้หมวกเฉย ไปไหน ไปมาทางนี้มามาหาแม่จ๋าทางนี้ลูกไม่ได้ ติดมือเหรอคะ ไหนไหนดูหน่อยสิ มันจังเลย ไหนใครชื่อเวนิสอ่ะเดี๋ยวดูดูสิไหนใครดู จ้ะไปทุกคน ไปแล้วนี่บายบายก่อนบายบาย บายบายท่านผู้ชมกัน บายบาย บายบายค่ะกัน เออ